นิทานอีสปเรื่องลิงกับลา ลิงกับลาเป็นเพื่อนกันมานาน ทั้งสองต่างสัญญาว่าจะรักและดูแลกันและกัน ไม่ทอดทิ้งกันไปไหน มันทั้งสองตัวไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเวลา เวลาต่อมาป่าที่ลิงกับลาอาศัยอยู่เกิดแห้งแล้งทุรกันดารขึ้น ลิงจึงเสนอความคิดกับลาว่า ลา ข้าว่าพวกเราควรอพยพออกจากป่ากันเถอะ ไปป่าที่อุดมสมบูรณ์อยู่กัน ลิงกับลาจึงพากันอพยพออกจากป่า ขณะที่อพยพออกจากป่านั้น ลิงจะนั่งอยู่บนหลังลา พอเห็นต้นไม้มันก็ขึ้นไปปีนป่ายเก็บเอาผลไม้มากิน โดยไม่ให้ลากินด้วย พอไม่มีต้นไม้ มันก็นั่งเล่นอยู่บนหลังลา ลารู้สึกว่าตนเองนั้นเหนื่อยมากในการเดินทาง และยังต้องให้เจ้าลิงนั่งบนหลังไปตลอดทาง มันจึงพูดขึ้นว่า ลิง เจ้าเป็นเพื่อนกับข้าจริงหรือ ทำไมข้ารู้สึกว่าเจ้าเอาเปรียบข้ายังไงไม่รู้ พูดจบ ลาก็สลัดลิงออกจากหลังแล้ววิ่งหนีไปทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าคิดเอาเปรียบผู้อื่น การเอาเปรียบผู้อื่นเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำ